การลบไม่ได้ช่วยให้ลืม แต่หาก AI ลืมมันจะทำงานได้ดีขึ้น มนุษย์นำ AI มาใช้ในการทำนายเหตุการณ์มาสักพักแล้ว แต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ คำถามคือ แล้วมนุษย์ควรจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าควรแก้ไขด้วยการสอนให้ AI รู้จักลืม ในเรื่องการคาดการณ์สมองมนุษย์จะทำได้ดีกว่า AI เพราะมนุษย์ลืมในบางครั้ง สมองจะใช้ข้อมูลล่าสุดในการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แทนที่จะจมอยู่กับข้อมูลในอดีตทั้งหมด นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการลืมอย่างชาญฉลาด ดังนั้นความทรงจำที่ดีจะต้องจัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ควรจดจำและเลือกลืมสิ่งที่ไม่สำคัญด้วย เช่นเดียวกับกลไกการทำงานของ AI เราไม่ควรพยายามสร้างมันให้ไม่มีความผิดพลาด แต่ควรสร้างให้เรียนรู้และคิดเหมือนมนุษย์ ยิ่ง AI ทำงานโปร่งใสมาก ก็จะยิ่งคาดการณ์ได้แม่นยำน้อยลง หาก AI จะสามารถลืมข้อมูลบางส่วนได้ มันจะทำให้การคาดการณ์แม่นยำขึ้น เช่น ทำนายว่าไข้หวัดใหญ่ที่จะพบในสัปดาห์หน้า น่าจะใกล้เคียงกับลักษณะของไข้หวัดใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง หากเป็นเช่นนี้ Flu Trend ก็จะลดข้อผิดพลาดในการคาดการณ์ได้ครึ่งหนึ่งด้ว